ดูการ์ตูนฟรี ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ที่
ตั๋วไปดูคอนเสิร์ตไอดอลเหรอ
แอนิเมไอ ดอทคอม
แม่นี่เขาเป็นใครอ่ะ ยาโตมิซายะเนี่ยนายรู้จักมะ
ก็รู้จักเพราะเรื่องงานน่ะ
อ๋อ ยาโตมิซายะเนี่ย เขาเป็นการ์ดไอดอลที่กำลังดังสุดๆตอนนี้ไง
แล้วตั๋วนี่มันหมายความว่าไง
พี่เขาให้มาเป็นของขวัญน่ะ บอกว่าให้ทีม ทริ ทรี
คุณมาบารุนั่นเหรอ เออ
อ่า
การ์ดไฟท์แวนการ์ด จี
現実を思い知らされ、悔しくて泣きながら見上げた青すぎる空。ボロボロのプライドだって絶対諦めはしない。何をなくしても苦しみに打ち勝って買い占めて開く扉があるのさ。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ แอนิเมไอ ดอท คอม ของเรานะฮะ การ์ดไฟท์แวนการ์ด จี เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ยอดเลยแฮะ
ช่วงฤดูร้อนไซยะเขาจะตระเวนไปตามสาขาต่างๆเพื่อจัดมินิคอนเสิร์ต ส่วนคราวนี้ ก็เป็นตาของสาขาดราก้อนเอ็มพาย
นี่ แต่ฉันน่ะอยากสู้มากกว่า ทีมทรายทรีอุตส่าห์คืนชีพมาทั้งที
ซายะเฮียโฮเฮียโฮ
เจ้าพวกนั้น
เฮียโฮเฮียเฮ้ย อ้าว ฮ่าพวกนายก็มาเหมือนกันเหรอ
จัดเต็มกันจังเลยนะนาย
ของมันแน่อยู่แล้วจะเจอคุณสายาชนะเฮ้ยเหมือนกับฝันไปเลย
อยากเห็นชุดใหม่เขาเร็วๆจังเลย
ใช่ใช่ เห็นเขียนไว้ในบล็อกด้วยละ
ทุยสุดยอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วเฮียโฮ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 
เฮ้ยยาโฮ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 
เฮ้ยพวกนายทำไมทำหน้าแบบนั้น
ก็ฉันไม่รู้จักเขานี่
ไม่ไหวก็ช่วยไม่ได้นะงั้นฉันจะสาธยายเกี่ยวกับเสน่ห์ของซายะให้นายฟังเอง
ถ้าเป็นเรื่องของยาโตมิซายะฉันรู้จักดีเลยล่ะ
ว่าไงนะ คำพูดติดปากของซายะล่ะ
รู้สึกว่า ฉันคือเงือกน้อยแสนสนผู้มาจากเมกาลานิก้าใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยพวกแฟนพันทางก็เงี้ย
ไม่ใช่เงือกน้อยแต่เป็น Mermaid Princess ต่างหากล่ะครับ
แต่ชื่อต้นฉบับจริงๆก็คือ Little Mermaid ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะไม่ได้ไปสนใจหรอกว่าเขาเป็นไอดอลนี่นะ
รู้ละเอียดดีนี่นาย
จะได้คุยกับพวกผู้ใหญ่ที่บริษัทรู้เรื่องอะนะเพราะเขาเป็นลูกสาวของไอดอลยุคบุกเบิกอย่างเช่นโคโซจิฮิโตมิถ้าโดนถามจะได้ตอบถูก
โคโซจิฮิโตมิเหรอ คนที่ดูเงียบๆเรียบร้อยเรียบร้อยนั่นน่ะเหรอ ลูกสาวเขาเองเหรอเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้จักอยู่ดีละ
นี่นายรู้จักใครบ้างเนี่ย
นี่
เฮ้ยเอ๊ะ
เออเออ
มิวทุกคนขอบคุณมากเลยที่มากันนะมิว
โอ้
ฉันมาจากเมกาลานิก้านิสัยขี้เล่นนิดหน่อย
Mermaid Princess
แต่ย้อมทุกคนในจักรวาลให้เป็นสีซายะให้หมดเลยมิว Hop step
เพื่อครองจักรวาล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครองจักรวาลเนี่ยนะ
มันเป็นความฝันของซายะจะต้องเป็นหนึ่งทั้งในโลกไอดอลและในจักรวาลรู้เปล่า
มาสร้างความทรงจำในฤดูร้อนไปพร้อมซายะนะมิว
มิว มิวเหรอ
มิวจากเมอร์มิวได้ยังไงเล่าซายะจะพูดลงท้ายว่ามิวจะมาไว้ด้วยล่ะมิว
อ๋ออ๋อ
อย่างแบ๊วเชียว
Turn ที่ สามสิบสี่ เจ้าหญิงเงือกน้อยแห่งเมกาลานิกา
อ๋ออ๋อ คุณซายะ ไหนว่าจะเข้ามาทางหลังเวทีไงครับ
มิว ฉันอยากมาเจอทุกคนเร็วๆนะคะก็เลยบินมาแทนไงล่ะมิว
เฮ้ยฉันเห็นปีกเขาด้วยนางฟ้าตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ะ
แต่แบบนี้มันอันตรายมากนะครับรีบไปหลังเวทีก่อนเออเออ
พี่คะ มาช่วยกันหน่อยสิ
เอ๋ เออ อืม เออ
ขอโทษค่ะขอทางหน่อยนะคะ
กรุณาอย่าผลักนะครับ
เฮ้ยทำไมพวกเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย
ดีแล้วล่ะที่ทุกคนปลอดภัยน่ะ
เฮ้ย
สุดยอดเลยสายจังแฟนคลับเยอะมากทำให้นึกถึงสมัยแม่หนูดังๆเลยอ่ะ
อือแต่สายะจะดังกว่าคุณแม่ให้ดูเองมิว ว่าแต่ ทุกคนฉันขอโทษด้วยนะคะไม่นึกเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องวุ่นวายแบบนี้นะ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ผมก็ได้บอกแล้วนะว่าแบบนี้มันจะวุ่นวาย
อืมแต่ฉันอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคนนี่นา
คุณผู้จัดการไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ ทางเราแค่เป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายกับคุณไซยะหรือว่าแฟนนะครับเนอะ
หรือก็คือแฟนๆต้องมาก่อน อือถูกต้องแล้วล่ะมิวคราวหน้าจะทำให้แฟนๆดีใจด้วยวิธีอื่นนะมิวเข้าใกล้การครองจักรวาลไปอีกก้าวสายะจะพยายามมิว
อืมนั่นแหละสายะจังพลังใจเต็มเปี่ยมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า
คติประจำใจของสายะเลยละมิว
ก็ประมาณนี้แหละครับทั้งสามคนก็คือสตาฟพิเศษ
เฮ้ แก่กว่าซายะปีนึงเหรอเนี่ยงั้นก็เป็นพี่ชายกับพี่สาวสินะมิว
เออจ้า
พี่ชายเหรอ
ขอฝากตัวด้วยนะคุณสายะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนให้คุณสายะตรวจดูตารางในช่วงบ่ายหน่อยนะครับ
ครับ บ่ายโมงตรงมีมินิอีเวนต์ต่อด้วยแจกลายเซ็นและจากนั้นก็มีช่วงพักแล้วก็เริ่มคอนเสิร์ตตอนหกโมงมีพูดคุยกับแวนกาโร่นิดหน่อยก่อนจะเริ่มเพลงแรกครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับตอนที่ไปจัดที่สาขาสตาร์เกตเป๊ะเลยนะสิ ช่วงสี่โมงฉันบอกให้เพิ่มกิจกรรมไปด้วยไง
มันไม่มีเวลาจะให้ทำอย่างนั้นล่ะครับ
จะยังไงก็ต้องทำมันมีแฟนๆที่ตามมาดูซ้ำด้วยนะ
แล้วคุณซายะมีกิจกรรมอะไรที่อยากทำอย่างนั้นเหรอครับ
คือเรื่องนั้น เออ ฮะ ถ้าได้เล่นแวนการ์ดก็น่าจะคิดออกนะมิว จินตนาการจะโลดเล่นพี่โตโกฮะมาเล่นกับหนูนะคะ
เอ๊ะตอนนี้เหรอ
อืม
เจ้าหญิงบุปผาแห่งต้นฤดูใบไม้ผลิพรีมาเวล่าโจมตีใส่แวนการ์ด
มิว
เออ
เออเออคือว่า
สุดยอดไปเลยแฮะโทโกฮะ
ไม่มีคำว่าปราณีเลยสินะ
เออมันก็ต้องสู้เต็มที่สิยิ่งออมมือก็ยิ่งเป็นการเสียมารยาทนะ
มิว พี่สาวพูดถูกแล้วล่ะมิวสายะเองก็สู้สุดฝีมือแล้วนานๆทีแพ้บ้างแบบเนี้ยพอได้ครองจักรวาลมันก็จะยิ่งรู้สึกน่ายินดีนะมิว
อ๋อ ถ้างั้นแล้วสายะนึกอะไรออกบ้างหรือยังอ่ะ
ยังเลยละมิวแต่ว่าได้พลังเต็มเปี่ยมแล้วเดี๋ยวต้องนึกออกแน่มิว
ตกลงว่ายังนึกอะไรไม่ออกสินะ
เออเออต้องรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วล่ะที่จะใส่วันนี้เป็นชุดใหม่ รู้สึกตื่นเต้นสุดๆไปเลยละมิว
ก็ขอโทษคือมันมีปัญหานิดหน่อยชุดยังส่งมาไม่ถึงเลย
มิว งั้นจะทำยังไงอะแล้วอีเวนต์ล่ะ
ก็ต้องใส่ชุดอื่นไปก่อนนั่นแหละ
โอ้
มิวมิวมิว
น่ารักมิว
ดูเหมาะมากเลยซายะ
เหมือนยังไม่ใช่นะมิว
Beautiful
ดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยนะมิว มิว
น่ารักสุดยอด
น่าอายจะตายมิวไม่มีพวกเครื่องแบบอะไรบ้างเหรอ มิว
จับทีจับฉันที
ไม่ใช่เครื่องแบบแบบนี้ไม่เห็นก็กับซายะเลยมิว
เออแต่ก็ก็เอามาแค่นี้นี่
ก็ให้น้องเขายืมชุดนักเรียนสิ
เอ๊ะ
มีวิธีนี้ด้วยสินะ
ถ้าซายะใส่ชุดนักเรียนของโรงเรียนแถวนี้แล้วก็ทุกคนจะต้องดีใจแน่นอนเลยละมิว
ไม่ดีกว่าไม่เอาด้วยหรอก
ก็ไม่ได้ให้เธอไปขึ้นเวทีสักหน่อยนี่
มันก็ใช่อยู่หรอก
ขอร้องแล้วค่ะพี่โทโกฮะมิว
เออคือว่าเอ๊ะ เออ
เออ
อีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มมินิคอนเสิร์ตแล้วนะ
เออ ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออีเวนต์ ว้าว กลับมาทันสินะ
ต้องขอโทษจริงๆนะโทโกฮะ
ขอโทษจริงๆนะ
เอ๊ะ เออ
ชุดเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะมิว
เออ เออเออไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองอันโจโทโกฮะไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว
เอาละพร้อมกันแล้วหรือยังงานให้ซายะมาโจมตีใส่ฉันทีจะเริ่มแล้วนะ
ขอรบกวนด้วยครับ
อยากให้ใช้ใบไหนโจมตีเหรอ
เออเออแน่นอนว่าสคูเอตัวโอลิเวีย ขอรบกวนด้วยครับ
โอลิเวียโจมตี
โดนเขาแล้ว
ผมผมขอเป็นร่างอวตารของซายะมิราเคิลวอยซ์ลอลิสกันละกันนะครับ
มิราเคิลวอยซ์ลอลิสโจมตี
เออ
ผู้เดินเล่นในวันอากาศสดใสเอมิเลียโจมตี
มิวสุดยอด
มีความสุขจัง
อีนิ่งแมนของผมจะไม่มีวันลืมเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
มิวมิว
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
แต่ก็ดูงานจะคลึกครื้นดีนะ
เฮ้ย
มิวเห็นทุกคนสนุกแบบนี้ดีใจจังเลยมิว
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสายะ
นี่พี่คะ แล้วจะเอายังไงดีช่วงก่อนเข้าคอนเสิร์ตตกลงจะเปลี่ยนอะไรไหมคะ
ก็คิดกิจกรรมที่น่าเป็นไปได้ไว้บ้างแล้วถ้ามีอันไหนที่ทันเวลาก็ว่าจะลองเสนอ เอ๊ะ มีอะไรเหรอครับคุณสายะ
มีหนอน มีอยู่อยู่
โธ่ก็แค่หนอนตัวเดียวเอง
พี่สาว ขอบคุณมากนะมิว
โทโกฮะ
ขอโทษนะมิว
เออ โอ้ย ฮ่า กว่าจะล้างออกอ๋อ
ดวงกุดจังนะเธอ
ทั้งหมดก็เพื่องานอีเวนต์ของพี่ ต้องทนต้องทน
แต่คุณสายะเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ
อืม
สายะ สายะ
คุณสายะ เห็นคุณสายะบ้างไหม จู่ๆก็หายตัวไปเลยอ่ะ
เอ๊ะ โอ้ยจะบ้าตาย หายไปอยู่ไหนล่ะเนี่ย
ในที่สุดก็นึกออกแล้วมิว ตอนแรกนะต้องเริ่มด้วยเสียงดังปัง แล้วทีนี้แล้วทีนี้สายะก็ขึ้นสู่เวทีเหมือนเป็นดวงดาวละ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะหนีออกมาเองแบบนี้มันลำบากคนอื่นมากเลยแล้วรู้มาแล้วที่สำคัญที่บอกว่าอยากเปลี่ยนกิจกรรมก็เพราะอยากเอาชนะคุณแม่สิท่า
ไม่เกี่ยวกับคุณแม่สักหน่อย
คิดดูดีๆสิสายะแบบนี้มันเอาแต่ใจไปหน่อยไหมอะฮะ คุณแม่เธอน่ะเป็นคนที่เรียบร้อยแล้วก็เก่งมากเขาไม่เคยลงมายุ่งกับงานของฝ่ายสตาฟเลยอ่ะสายะก็ลองดูเป็นตัวอย่างสิ
แต่สายะไม่ใช่คุณแม่ซะหน่อย
น้องสาวของท่านบาโบรุเชียวนะฝีมือต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
มาสนุกกันเถอะ คุณน้องสาวของอันโจมาโมรุ
โดนเหมือนกับเราเลยสินะ
สายะอาจจะทำให้ทุกคนลำบากก็จริง แต่ว่าสายะอยากทำคอนเสิร์ตที่แม้แต่คุณแม่ก็ยังต้องตกใจนี่นะ
โอ้
โธ่เอ้ย
อยู่นี่เองคุณสายะ ตามหาซะแทบแย่แน่
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ นี่สายะ
ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าลองฟังนี่นะสายะมีสุดยอดไอเดียแล้วล่ะมิว
แบบนี้นี่เอง ให้มีละครสั้นๆก่อนเริ่มคอนเสิร์ตสินะ
ทำเพื่อแฟนๆนะมิวสายะอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคนมากเลยมิว
ทำแล้วทุกคนจะชอบแน่เหรอ
ไม่ต้องห่วงเชื่อในตัวซายะสิคอนเสิร์ตครั้งนี้จะต้องสุดยอดแน่นอน
นั่นสิ
เข้าใจแล้วล่ะครับ ถ้างั้นขอเอาชื่อของสาขาเราไปเดิมพันจะต้องทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้สำเร็จให้ได้
มิว
นานละ รอนาน
แล้วอ่ะ
เมื่อไหร่คอนเสิร์ตจะเริ่ม
ตื่นเต้น
ถึงเวลายัง
ตกใจเลย
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
เงย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ทุกคนครับเกิดเรื่องใหญ่แล้ว องค์กรชั่วร้ายได้เข้าแทรกแซงและยึดเวทีคอนเสิร์ตแห่งนี้เอาไว้ซะแล้วล่ะครับ
ทำไมดี
เจ้าพวกนั้น
ว้าว้าว้าข้าข้าข้าคือหัวหน้าองค์กรชั่วร้ายโทโกฮาเอ๊ะเอ๊ะแล้วอะไรต่อ
แวนการ์ดคือของของข้าคนเดียวอ่ะ
เออแวนการ์ดคือ
ต้องแวนการ์ดสิ
โอ้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
รีบพูดต่อให้จบเร็ว
เออเป็นของข้าคนเดียว
ไม่ยอมให้ทำได้หรอกมิว
โอ้
แล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ชุดนักเรียนนั่น
เครื่องแบบของโรงเรียนโทโกฮะนี่
น่ารักจัง
นี่คือชุดที่เตรียมไว้เป็นพิเศษเพื่อคอนเสิร์ตวันนี้เลยมิวมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกของทุกคนที่สาขาดราก้อนเอ็มไพร์
โถเอ้ย
รอยยิ้มกับแวนการ์ดของทุกคนสายะจะปกป้องเองมิว
สุดยอดเลย
ขอนเหล็กแห่งความยุติธรรมไงมิว
เสร็จมาจนได้
เฮ้ย รีบหนีไปเร็วเข้าแวนการโร่
ขอบใจมากๆเลยนะสายะ
บ้าบ้าบ้าที่สุด
อ้าวเตรียมใจไว้ให้ดีเจ้าพวกองค์กรชั่ว
เอ๊ะพายเหรอ
สายะ Ultra Super Miracle Lovely Attack นี่นะ
เตรียมของแบบนั้นไว้ตั้งแต่ตอนไหน
สวยแล้ว
อะไรกันเนี่ยอุตส่าห์มองเธอใหม่แล้วเชียวพอกันทียายเด็กเอาแต่ใจแบบเธอเฮ้ย นี่แน่
ไอ้ยา
ไม่ยอมหรอกมิวเฮ้ย
อะไรของเธอเนี่ย เป็นไอดอลไม่ใช่เหรอ ก็ทำตัวให้มันเรียบร้อยกว่านี้หน่อยสิยะ
ซายะคือไอดอลแสนซน
ฮะ
คุณแม่น่ะเป็นไอดอลเรียบร้อยแต่ซายะก็คือซายะไม่เหมือนคุณแม่หรอกมิว ซายะน่ะจะเดินไปในเส้นทางที่เชื่อว่าถูกต้องไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตาม นั่นก็เพราะความเป็นไปได้นั้นไร้ขีดจำกัดอนาคตน่ะมันมีมากมายมหาศาลเลย
อนาคต มีมากมายมหาศาล
ปิดบัญชีแล้วมิว
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะเนี่ยโอ้ยใหญ่จังเลย
รวมความรู้สึกของทุกคนไว้ในพายชิ้นนี้ ฮอป สิบ
แล้วแล้วครองจักรวาล
เย้
เสร็จ
โอ้โห เละ
ใช่
เรียบร้อยมิวเลยกะอ้าว
เอา
โอ้ย
นี่เอง
ทุกคนซายะเอาชนะคนชั่วได้แล้วนะ เพราะพลังของทุกคนแท้ๆเลย
ซายะซายะ
อนาคตน่ะมีมากมายมหาศาลเลยนะ
เด็กคนนี้ไปไกลกว่าเราเยอะเลยสินะ
ขอโทษนะคะพี่สาว ถึงจะเป็นการแสดงแต่หนูก็ทำชุดพี่เปื้อนหมดแล้วอะ
ช่างเถอะ พายพวกนั้นพี่ก็ปาไปเองด้วย ทำเปื้อนเองก็ต้องเช็ดเองสิ <laughs> คือว่า ขอโทษนะ ที่พี่ฟิวขาด แล้วก็พูดออกไปแบบนั้นน่ะ
พี่สาวคะ ทุกอย่างออกมาดีมากๆเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะทั้งหมดต้องขอบคุณพี่สาวนะมิวแฟนๆทุกคนเขาชอบกันมากเลยล่ะ
พี่เนี่ยเทียบสายาไม่ได้เลย
สายะเตรียมขึ้นร้องเพลงแรกได้แล้ว
นี่พี่สาวสายะอยากแก้แค้นล่ะ
เอ๊ะ อืม อืม คราวหน้าพี่ก็ไม่ออมมืออยู่ดีแหละ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนได้เวลาดวลกับองค์กรชั่วแล้วล่ะ สายะจะเอาชนะด้วยแวนการ์ดให้ดูเอง
ฮ่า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 ข้าขอรับคำท้าคนที่จะครองจักรวาลก็คือข้าคนนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นคู่หูตะลุยออกอากาศไปซะแล้ว
เหมือนจะใช่นะเนี่ย
เตรียมสนามแวนการ์ดที่ด่วนเลย
สายะสู้เขานะครับ
อย่ายอมแพ้พวกองค์กรชั่วนะ
เราเองก็ต้องเปลี่ยนให้ได้ ทั้งตัวเองแล้วก็อนาคต ฉันไม่ยอมแพ้หรอกไซยะ
มิวสายักก็เหมือนกัน Stand up แวนการ์ด
Stand up แวนการ์ด
空へ突き上げた僕らの両手は雲に覆われてた。未来へ問いかけた。心を合わせた霹靂の衝動は遥かへ続く絆になる。遠くどこまでも遠くへ太陽の日を目指し共に今をかけてく。響け本能的な共鳴で衝撃的な瞬間へ声を重ねて思いを放つ。夢を何百回も想像して最高潮の切なを探そう。雨上がりの私に枯れない花。
อ๋อ
กลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ย กลับมาแล้วครับเอ้ยตกใจแทบแย่น่ะ
<laughs> พอดีวันนี้อาเลิกงานเร็วนะ เลยขอแสดงฝีมือทำมื้อเย็นซะหน่อย แล้วนั่นมันอะไรเหรอ ท่าทางน่าสนุกดีนี่
ว่าเปล่าครับแค่ไปงานอีเวนต์แวนการ์ดมาน่ะ
แวนการ์ด คืองี้นะโครโน อามีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยนะ
อะไรเหรอ
อาอยากให้เธอเลิกเล่นแวนการ์ด
เอ๊ะ
พี่ของอาคุณพ่อของเธอเขาเคยเป็นแวนการ์ด fighter มาก่อน
อ๋อ
สิบปีก่อนที่จู่ๆพี่เขาหายตัวไปก็เป็นเพราะมัน
อ๋อ
เพราะงั้นแล้ว เลิกเล่นแวนการ์ดเถอะนะ
เออเออฮะ
จะย้อมทุกคนในจักรวาลให้เป็นสีสายะเลยมิว Hop Step
แต่ฉันไม่เอากับเธอด้วยหรอก
เอ๋เอ๋เอ๋ไม่มีเสียงตอบเลย Hop Step
ก็บอกว่าไม่เอาไง
เฮ้ยสายะอุตส่าห์พยายามแล้วนะ
เออเออเออ
เฮ้ยงั้นมาลองกันอีกรอบนะ Hop Step
แล้วครองจักรวาล หน่อย ยอมหลวมตัวพูดจนได้มิว